เด็กกับผู้ใหญ่นะฮะมีแม่เงินกันด้วยนะครับไปเตรียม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  คือไป เอาได้คือเก่าได้คือเก่า แสดงวันนี้แสดงวันนี้ก่อนเหลือสองท่านครับคุณพ่อเล่นตัวครับ คุณพ่อจะเอาสิบพ่อบอกมาเนี่ย
เฮ้ยจิมี่
เอาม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 าต่อต่อต่อ
เดี๋ยวจะบังจะบัง
อาพี่ตาจอยช่วยหน่อยครับ พี่ตาจอยช่วยแน่ เตรียมเด้อครับเตรียมเด้อ one two one two three four five six seven เอาลุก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 ผมนับเรียนซื้อ
ยังไม่หยุดค่ะเพลงยังไม่หยุด
ยังไม่โยน เออ เอาหยุดแล้วครับ คุณพ่อมาขนมครับมาขนมอาเรือนเด็กๆสองคนชิงรางวัลสิบห่อขนมสิบห่อ อาไป สิบห่อนี้ใครจะได้สิบห่อนี้ใครจะได้อ่าลองดูลองดูครับ แป้งคุณฝ่ายคุณเพ่งนะแป้ง อ่าสิบห่อนี้ใครจะได้ครับสิบห่อนี้ แล้วแต่เจ้าเลยเจ้าชุดตอนไหนก็แล้วแต่เจ้าเลยเฮ้ยเฮ้ยไปเต้นด้วยเต้นด้วยเอ้าลักแล้ว
อย่าเผลอนะคะอย่า
อย่าเผลอนะครับ จะฟังเสียงคู่ได้
สามารถไปต่อแถวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญคณะครูเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอนุบาล